แม่ดาประกาศศักดา ทำถึงจัดประกวดนางสาวไทยชลบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบไฟนอล แปด พฤศจิกายนนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Milin aesthetics clinic ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กานต์สินี มิลินจรูญพงษ์ หรือแม่ดา ผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยจังหวัดชลบุรีและจันทบุรี ซี อี โอ of วี เอ็น ดี Medical คุณแหม่มรัสรินทร์ มาลีวัลย์ ผู้อำนวยการกอง พร้อมด้วยสปอนเซอร์หลัก คุณหมอกอล์ฟ ดร.นายแพทย์ชัยรินทร์ มิลินจรูญพงษ์ เจ้าของ Milin aesthetics clinic และ ดร.เกษม ศุภสิทธิ์ ที่ปรึกษากองประกวด นำทัพสาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวไทยชลบุรีและนางสาวไทยจันทบุรี ร่วมถ่ายแฟชั่น เพื่อเป็นการขอบคุณสปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุน พร้อมด้วยน้องไอลา นางสาวพิมพการ นางสาวไทยน่าน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ Top สิบ Thailand สองพันยี่สิบสี่ และนางสาวณัฏฐ์พิชชาเทียนทอง รองอันดับหนึ่งนางสาวไทยชลบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนี้แม่ก็พา วันนี้แม่พาน้องๆนางงามนะคะสองจังหวัดนะคะ จันทบุรีและชลบุรีมาที่คลินิกมิลินคลินิกเวชกรรมนะคะของคุณหมอก๊อฟค่ะ ก็พาน้องๆมาถ่ายนะคะถ่ายรูปเพื่อไปโปรโมทน้องในเพจแล้วก็มาขอบคุณสปอนเซอร์นะคะวันนี้จะพาน้องมาเสริมความงามนิดนึงนะคะ กลับไปวันที่หกงานของเรานะคะจะเริ่มนะคะวันที่หกที่โรงแรมแปซิฟิกพาร์คนะคะศรีราชา ก็จะมีวันแรกก็มีการปฐมนิเทศน้องๆนะคะ แล้วก็มี sponsor talk นะคะในวันนั้นนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็มีดินเนอร์นะคะ แต่งตัวสวยๆงามๆนะคะ มีเป็นแกบบี้ค่ะอาหารยุโรปนะคะ ผู้เข้าร่วมงานก็จะมีแขกผู้มีเกียรตินะคะในจังหวัด แล้วก็น้องๆนางสาวไทยของจังหวัดชลบุรีและจันทบุรีนะคะ แล้วก็น้องนางสาวไทยของเรานะคะ ที่ถือลิขสิทธิ์อยู่ทั้งหมดห้าจังหวัดนะคะ จังหวัดปีที่แล้วก็มีจังหวัดน่านนะคะชลบุรี จันทบุรี อ่างทองนะคะ แล้วก็ชลบุรีค่ะ แล้วก็แล้วก็ราชบุรี
ครบครบยัง
ครบค่ะ
พูดครบนะ
ครบไหมคะ
โอเค
โอ้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
เจอครั้งที่สองแล้วค่ะวันนั้นเจอน้องครั้งหนึ่งพาน้องไปกลุ่มเล็กๆไปทานข้าวกับสปอนเซอร์นะคะตอนนั้นน้องปีนี้รู้สึกคุณแม่แล้วก็กรรมการคงจะตื่นเต้นนะคะ
อ๋อ
คงตัดสินใจยากนิดนึงนะคะ น้องมีความพร้อมนะคะ แล้วก็มีความสวยเป็นแบบฉบับของตัวเองนะคะ น้องทุกคนเตรียมตัวนะคะ พร้อมมากๆนะคะ ตรงนี้รู้สึกดีใจนะคะ ที่เจอน้องๆในวันนี้ แล้วก็รู้สึก
ขอในแบบของตัวเองคือ
นะคะตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะ ที่ถึงวันจริงนะคะ วัน final ของเราคือวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ที่แปซิฟิกพาร์คศรีราชานะคะ แต่จะมีเรื่องตื่นตาตื่นใจมากกว่านั้นนะคะ วันที่เจ็ดนะคะ จะมีการมีดินเนอร์นะคะ เป็นงานย้อนยุคนะคะ โรงแรมเซ็นทาราเซเลนซ่าเป็นเจ้าภาพจัดให้เรานะคะ ริมทะเลนะคะ จัดที่สะพานแห่งรัก สวยงามมากนะคะ ใครมาในงานเนี่ยบรรยากาศจะอบอุ่นนะคะ เหมือนย้อนยุคเข้าไปสมัยรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หก จะมีอาหารแบบพื้นบ้าน ให้ทานให้ชม และน้องๆที่เข้าประกวดก็จะแต่งตัวเป็นสาวสมัยย้อนยุคโบราณนะคะ เหมือนสเต็ปของเราสวยนะคะ อ่อนหวานแต่แข็งข้างนอกเมื่อกี้น้องบอกนะคะ แต่อ่อนหวานอยู่ข้างในนะคะ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของนางสาวไทยที่เราคัดเลือกนะคะ เป็นตัวแทนของจังหวัดชลบุรีและจันทบุรีค่ะ
อ๋อค่ะ ไม่กดดันเลยค่ะ จากการที่ได้เห็นน้องๆอ่ารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ น้องๆทุกคนมีความสามารถนะคะ ในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ก็เชื่อมั่นนะคะว่าปีนี้อ่าจังหวัดชลบุรีและจันทบุรีของเรานะคะ จะต้องติดอ่าหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในสิบหรืออาจจะเป็นที่หนึ่งของประเทศก็ได้นะคะ
โอ้ คาดหวัง
มั่นใจค่ะ
ต้องเป็นที่หนึ่ง
อ่าก็เต็มที่อะค่ะ เต็มที่น้องๆทุกคนเต็มที่นะคะ
อือฮะ
ค่ะ
โอ้
สปอนเซอร์ว่า
สปอนเซอร์
ผมอ่านายแพทย์ชัยรินทร์นะครับผมก็อ่าเป็นหมอเชี่ยวชาญด้านความงามนะครับผมก็อ่าก็ประจำอยู่มิลินคลินิกนะครับผมเนาะก็อ่าที่นี่ก็จะรับอ่าปรับรูปหน้าด้วยอ่าโบท็อกซ์ฟิลเลอร์นะครับผมนะครับ
มาเลย อือหือขอถามนิดนึงครับพี่หมอ นางสาวไทยแบบ ความสวยแบบนางสาวไทยแบบสำหรับพี่หมอเนี่ยต้องแบบเออเป็นหน้าตาแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าในความเห็นของผมนะครับทุกคนมีความสวยเหมือนกันหมดนะครับผมแต่ว่าอ่าการที่ประกวดอันเนี้ยครับผมเนาะก็มันอยู่ที่ว่าใครจะเอาความสวยของตัวเองเนี่ยดึงออกมาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าทุกคนอ่ะมีหมดอยู่แล้วนะครับผม
อือฮะ อือหือ อือหือ
อยู่ที่ว่าเราจะแสดงมันออกมาบนเวทีได้มากน้อยแค่ไหนณวันนั้นครับ
อือหือ แบบเนี้ยครับเห็นความสำ
ก็อ่าอย่างที่บอกนะครับผมเนาะก็บอกก็อยากจะมาดูแลอ่า
ความสวยน้อง
นางความสวยของน้องๆนะครับผมเนาะให้อ่าให้ดูดีในแบบของตัวเองนะครับผมเนาะไม่ไม่ไม่ได้แบบต้องเหมือนกันหมดทุกคนนะครับผมเนาะแต่ว่าเราก็จะอ่าดูแลเฉพาะตัวบุคคลนะครับผมเนาะ
ๆอือฮะ อือหือ อือหืออันนี้ทางมิลิน
ก็หลักๆก็จะเป็นอ่าปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์นะครับผมหรือว่าอ่าเป็นลดริ้วรอยเช่นพวกอ่าใต้ตาร่องแก้มนะครับผม
อือหือ
ก็อ่าหรือว่าจะเป็นการลดริ้วรอยอย่างอื่นเช่นโบท็อกซ์หรือว่าการรักษาผิวนะครับผมแล้วก็จะมีพวกเลเซอร์ในการอ่าลดจุดด่างดำด้วยนะครับ
เอา
ผมดรเกษมสุประสิทธิ์นะฮะอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลพัทยาก็เป็นที่ปรึกษาของกองประกวดนะครับ แล้วก็ เหตุที่มา ช่วยงานตรงนี้ก็เนื่องจากเราเคยอยู่ที่ตะวันออกมาก่อนนะครับเคยรับราชการอยู่ที่
อ่าฮะ
ชลบุรีหลายปีนะครับ แล้วก็ก็คิดว่า เราอาจจะช่วยเรื่องของเรื่องกฎหมายหรือเรื่องกองประกวดอะไรได้นะครับและวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับคุณหมอป๊อปซึ่งจะเปิดคลินิกมิลิคลินิกในเร็วนี้ด้วยนะฮะก็
อืม
เดี๋ยวผม
เปิดแล้ว
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะเปิดวันที่ยี่สิบที่ผ่านมา
เปิดแล้วใช่ไหมฮะโอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว หมอไทยเราก็คงจะดู คุณสมบัติ ทุกทุกมิติทุกด้านนะฮะครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ก็ปีนี้นะคะคิดว่ากรรมการก็น่าจะ ไม่รู้จะเลือกคนไหนดีเพราะว่าน้องๆสวยทุกคนเลยค่ะแล้วก็คิดว่าถ้าเข้ากองไปนะคะน้องๆก็น่าจะทำได้เต็มที่ค่ะ
อืมอยาก
ก็ในในฐานะผู้ที่แบบว่ามีแบบประสบการณ์อะไร
ประสบการณ์
ก็อาจจะแบบว่าให้คำปรึกษาน้องๆได้ค่ะ
เออแนะนำอะไรน้องๆได้ไหมตอนเนี้ย
ก็จะเป็นแบบว่าเรื่องบุคลิกหรือว่าจะเป็นการเดินการทำกิจกรรมเข้ารูปกรอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เก่งมากแต่ว่าก็ให้คำปรึกษาได้
เออ ก็ top สิบอยู่นะหนูอะ
ไว้
ไว้
ดีดยังไงบอกให้นั่งดีดยังไงมั่ง
อ่า
ดีดยังไงลูก
เออ top สิบอยู่นะ ดังๆลูกดัง
ก็อยากจะให้น้องๆนะคะทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าเวทีนี้นะคะก็เหมือนเปิดโอกาสให้กับสาวงามทุกคนนะคะ ได้เข้ามาแสดงความสามารถนะคะ เฉพาะตัวของตนเองนะคะ ก็คือมันอาจจะไม่ต้องกดดันไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ อยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็เราอาจจะได้มงกลับบ้านก็ได้นะคะ
ๆเอออันสุดท้ายนางสาวไทยชลบุรีครั้งนี้
ก็ ปีนี้นะคะก็ฝากน้องๆทุกคนที่เข้าประกวดนะคะทั้งจังหวัดจันทร์และก็ชลบุรีนะคะชลบุรีของเราปีนี้ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะก็อยากน้องทำให้เต็มที่ค่ะอยากสักครั้งหนึ่งนะคะได้เป็นนางสาวไทยของประเทศแล้วก็ได้ไปประกวดที่ต่างประเทศนะคะอยากให้น้องๆทุกคน ฝันให้ไกลแล้วก็พยายามไปให้ถึงนะคะฝากน้องทุกคนด้วยค่ะ
อ่ะพี่หมอนิดนึง
ก็อ่าฝากเวทีอ่านางสาวไทยนะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ดึงความสวยในแบบตัวเองออกมานะครับบนเวทีนะครับผมแล้วก็ฝากมิลินคลินิกด้วยนะครับก็
เออมิลินด้วย
อ่าโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมนะครับผมหรือว่าเลเซอร์นะครับใช้บริการได้เลยอยู่อ่ารังสิตคลองเจ็ดนะครับผม
อ๋อ
บอกช่องทางติดต่อได้
ช่องทางติดต่อ
ก็อ่า at มิลิน aesthetic นะครับ ไลน์ แอดนะครับ
อืม
ครับ
ฝากหน่อยค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะก็ฝากนะคะทุกๆท่านแล้วก็น้องๆนางงามทุกคนนะคะขอให้ทำทำให้เต็มที่นะคะเป็นแบบฉบับของตัวเองแล้วก็ฝากทุกๆท่านนะคะโปรดติดตามนางสาวไทยจังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดจันทร์ของเราด้วยนะคะรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ
เออ
เตอร์ใช่
ก็ฝากมิลิคลินิกนะครับไว้กับในใจของทุกคนนะฮะแล้วก็เราก็จะทำกองประกวดของนางสาวไทยชลบุรีให้ดีที่สุดครับ
เออ
เตอร์นะคะก็เราก็ยังเปิดรับอีกนะคะตอนนี้นะคะ
รับสปอนเซอร์
เพราะว่างานเราจะยิ่งใหญ่ไม่ได้นะคะ
รู้นะรู้นะ
ถ้าเกิดเราขาดสปอนเซอร์นะคะ
อืม
ก็คือนางงามออกงานฉ่ำแน่นอนค่ะไม่ต้องกังวลค่ะ
รับไม่อั้นค่ะ
ไอล่าลูก
เออบอกเรื่องรับสปอนเซอร์ด้วย
ก็ฝากเวทีนางสาวไทยชลบุรีและก็จันทบุรี ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะสปอนเซอร์ เข้าอีกเยอะๆนะคะ ก็จะได้สนับสนุนน้องๆทุกๆคนค่ะ แล้วก็น้องๆพร้อมทำกิจกรรมทุกๆอย่างเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็อยากจะนิดนะคะขออ่าขอให้ทุกท่านนะคะ อยากเชิญให้มาร่วมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการประกวดในครั้งนี้นะคะ จังหวัดชลบุรีและจันทบุรีนะคะ ยังเปิดรับสปอนเซอร์อยู่นะคะ คือถามว่าสปอนเซอร์มีแล้วไหมมีค่ะ แต่อยากได้เพิ่มนะคะ คืออยากให้ทุกๆคนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ จะมากจะน้อยแต่ก็ได้มีมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะยังไงก็ขอเปิดรับสปอนเซอร์นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
สนใจติดต่อ
สนใจติดต่อได้ในเพจนะคะ นางสาวไทยจังหวัดชลบุรีและจันทบุรีค่ะ ตามเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟลอร์นะคะ เป็นผู้เข้าประกวดนางสาวไทยจันทบุรีค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าก็เตรียมตัวอย่างเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวฉัตยาพรมุ่งเกิดนะคะ ฉัตรค่ะอ่าเป็นผู้เข้าประกวดนางสาวไทยจันทบุรีค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่ได้มาร่วมประกวดกับผู้เข้าประกวดทุกๆคนค่ะ
อือหือ
สวัสดีค่ะ บิวตี้ภูชิตาอุตสามาลีค่ะ เป็นผู้เข้าประกวดนางสาวไทยจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้บิวตื่นเต้นมากค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนๆครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็รู้สึก happy มากๆ
อ
อืยากจะอยู่ต่ออยากจะเจอทุกคนทุกๆวันเลยค่ะ
ม
ก็สวัสดีค่ะ ตรองวรรัตน์พินโยกุลค่ะ ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยจันทบุรีหมายเลขสี่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ค่อนข้างรู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคน แล้วก็หลังจากนี้นะคะ อีกสิบกว่าวันในการฝึกซ้อมในการเข้ากองนางสาวไทยจันทบุรียังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
อืมอันนี้อยากรู้หน่อยอันนี้เจอกันครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเจอเพื่อนๆแต่ละคนที่มาประกวดเวทีเดียวกัน
ทุกคนสวยมากค่ะ
สวยมากใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุยกันสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเจอเจ้าของเวทีเจอคุณแม่ตาเป็นไงบ้างคะ
คุณแม่สวยค่ะ
ใจ
ตัวแม่ที่สุด
ตื่นเต้นมาก
ใช่คุณแม่ดูใจดีค่ะ
อืม เอ่ออันนี้ถามหน่อยจันทบุรีอย่างจันทบุรีปีที่แล้วก็ทำผลงานไม่ได้ดีเข้ารอบอะไรแบบเนี้ยเราในฐานะแบบรุ่นน้องเนาะกดดันไหมแล้วก็แบบรู้สึกยังไงที่เออมาประกวด
คือรู้สึกกดดันค่ะ แต่ว่าเอาความกดดันเป็นแรงผลักดันอยากทำได้เหมือนรุ่นพี่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าทำได้ดีกว่าก็จะเต็มที่ค่ะ
อือหือ อืม
อ่า หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
บิวรู้สึกว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างค่ะ เราต้องทำให้เต็มที่ แล้วก็สนุกแล้วก็ happy กับมันค่ะ
อือหือ
สำหรับตองนะคะ ตองรู้สึกว่าการที่รุ่นพี่นางสาวไทยของเราเข้ารอบอะค่ะ มันเป็นเหมือนเปิดโอกาสให้กับจังหวัดจันทบุรีของเรา ให้คนอื่นนะคะ มองจังหวัดจันทบุรีในรุ่นต่อๆไปว่าแบบเออจันทบุรีในรุ่นต่อไปจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะ
อันนี้ต้องถามเรื่องคลินิกไหม
ก็ถือว่าพี่เขาทำผลงานไว้ดีมากๆ แล้วก็คอยฝึกซ้อมดูดูพวกหนูตอนเดินให้ด้วยค่ะ
อ๋ออ่ะอย่างนี้เอ่อแต่ละคนฝึกอะไรมาบ้างจะงัดไม้เด็ดอะไรเอาไปมัดใจกรรมการจ๊ะ
สำหรับบิวนะคะก็มีการฝึกเดินนิดหน่อยค่ะไม่ได้เยอะอะไรมากแล้วก็มีการฝึกพูดด้วยค่ะ
ตอนนี้หนูก็มีการฝึก performance ฝึกเดินแล้วก็ฝึกพูดด้วยค่ะ
สั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะฝึกเดินฝึกพูดเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับหนูก็ต้องฝึกยิ้มค่ะเพราะเป็นคนหน้านิ่งมากเลย
ตอน รูปเดียวเลย สามมือต่อมือ
คนเขาจะมองภาพลักษณ์ว่านางสาวไทยเนี่ยจะเป็นคนยิ้มหวานหญิงไทยใจงามใช่ไหมคะก็เลยต้องพยายามยิ้มเยอะๆค่ะ
อืม
นางสาวไทยในในความรู้สึกเราจะต้องเป็นยังไงคะ
รู้สึกว่าอยากให้สวยงามทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะแล้วก็อยากให้นางสาวไทยยุคปัจจุบันนะคะใช้ความสามารถที่มีให้เต็มที่เพื่อเกิดเพื่อให้ทุกคนน่ะได้รับรู้ถึงความงามทางด้านความสามารถแล้วก็เห็นคุณค่าของความเป็นไทยค่ะ
สำหรับหนูนะคะนางสาวไทยอ่าเป็น representative ของคุณค่าของความเป็นไทยเราค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมภาษาทุกๆอย่างเลยค่ะ
สำหรับบิวนะคะมองว่านอกจากจะเป็นนางสาวไทยแล้วนอกจากจะยิ้มหวานใจดีงามทั้งภายในและภายนอกแล้วนะคะต้องเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆชาวไทยทุกคนค่ะและที่สำคัญนะคะจะต้องสามารถนำความเป็นไทยนั้นสามารถเผยแพร่และสื่อสารต่อไปให้กับโลกได้รับรู้ความเป็นไทยของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็อย่างที่เพื่อนๆทุกคนบอกมาเลยนะคะนางสาวไทยค่ะถือว่าเป็นตัวแทนให้คนมองมาว่าเอ้ยผู้หญิงไทยเป็นยังไงนั่นเองค่ะก็นางสาวไทยนะคะก็คาดหวังว่าจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถกล้าแสดงออกแล้วก็เป็นคนที่จิตใจมีเมตตาค่ะข้างนอกอาจจะดูเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นผู้นำได้แต่ข้างในเนี่ยต้องเป็นคนที่เมตตาอ่อนโยนกับผู้อื่นแล้วก็คนที่ทำงานร่วมกันทุกคนค่ะ
อืมถ้าหนึ่งในสี่คนนี้ได้เป็นตัวแทนของนางสาวไทยจันทบุรีจะเอาอะไรเสนอจะเอาอะไรไปแสดงใน
นำเสนอเออจะอะไรไปนำเสนอ
เว เออ
represent เกี่ยวกับจังหวัดจันทบุรีบ้างไหม
ถูกอ่ะ
โอเคค่ะสำหรับเฟอร์นะคะเฟอร์คิดว่าอยากให้คนไทยอะค่ะรู้จักจันทบุรีมากกว่าทุเรียนค่ะจันทจันทจันทบุรีนะคะเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองแห่งผลไม้มีผลไม้อื่นๆที่น่าทานอีกมากนะคะแล้วก็เป็นเมืองเอ่อที่เป็นเครื่องประดับที่มีคุณภาพระดับโลกด้วยนะคะอย่างทับทิมอย่างเงี้ยค่ะเฟอร์เชื่อว่าจันทบุรีอะมีเรื่องเล่าอีกเยอะมากๆอยากให้ชาวไทยและชาวต่างชาติได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ค่ะ
ส่วนหนูเล็งเห็นถึงเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่เรียบง่ายของชาวภาคกลางเราในจังหวัดจันทบุรีอะค่ะแล้วก็รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอะค่ะแล้วก็หนูมองว่าด้วยวัฒนธรรมที่เป็นดั้งเดิมอยู่แล้วอะค่ะเราสามารถเผยแพร่วัฒนธรรมนี้ได้ในแบบเป็นไทยมากๆของชาวภาคกลางเราค่ะ
ส่วนบิวค่ะในฐานะที่เป็นอาจารย์ค่ะแล้วก็สามารถสื่อสารภาษาจีนได้ค่ะบิวอยากจะเอาสถานที่ท่องเที่ยวของจันทบุรีนะคะไปเผยแพร่ให้กับชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนได้รู้จักค่ะได้เข้ามาท่องเที่ยวกันเยอะๆเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
หนูมองจังหวัดจันทบุรีเป็นบ้านสวนค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วก็ไม่ใช่เป็นเมืองที่โด่งดังของประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ แต่ให้ feel สงบเรียบง่าย พักผ่อนมาแล้วสดชื่นค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมาแวะเที่ยวแวะพักแรมกันที่จันทบุรีเยอะๆนะคะ
อ่ะสุดท้ายให้ฝากนิดนึง
อืม ฝากเนื้อฝากตัวขอกำลังใจแม่ๆหน่อยค่ะ
ใช่
ได้ค่ะอาทิตยาแตงมีแสงเพลินนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะจะทำให้เต็มที่ค่ะ
นางสาวฉัตรยาพรมุ่งเกิดค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
บิวตี้บูชิตาบุษามาลีค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวให้กับแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ฝากพวกเราทั้งสี่คนในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆด้วยค่ะ
ตรองวรรัตน์พินโยกุลหมายเลขสี่ค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ ตองจะเป็นตัวแทนของหญิงสาวนะคะ ที่มีความแข็งแกร่งในภายนอก แต่ภายในเนี่ยอ่อนโยนไม่แพ้ใครเลยค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเราสี่คนในวันที่ แปด พฤศจิกายนด้วยนะคะ
โอเคครับ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว